สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะเนาะตอนนี้แม่น้องวุ้นอยู่ในครัวค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็มาเข้าครัวเฮ็ดอาหารให้ลูกน้องให้ลุงป้าน้าอากินนำกันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอาหารให้สร้างคือเก่าจ้ะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ามื้อนี้เมนูตอนแรกของแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดอีหยังสู่ลุงป้าน้าอากินสู่สร้างสู่ลูกน้องของแม่น้องวุ้นกินกันเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่ค่ะสำหรับเมนูของแม่น้องวุ้นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสินึ่งปลาหมึกเด้อค่ะหนึ่งบ่แม่นลวกเด้อค่ะเด้อหนึ่งปลาหมึกกับหนึ่งกุ้งเด้อค่ะเด้อ กุ้งก็บ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะตัวน้อยๆพอกลางๆไข่ๆเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหนึ่งปลาหมึกแล้วก็หนึ่งกุ้งเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แล้วก็สิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะทางนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สิมีพริกกระเทียมมะนาวเครื่องอิหยังแม่น้องวุ้นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อสามารถเฮาสิมาเฮ็ดหนึ่งปลาหมึกเนาะค่ะเนาะหนึ่งปลาหมึกกับหนึ่งกุ้งกันจ้ามาค่ะมาลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าว่าเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาสิเป็นแบบไหนเนาะค่ะเนาะมาลงมือกันเลยจ้า มาค่ะมาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้เตรียมไว้ทุกอย่างแล้วมีแต่เฮ็ดอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็สิใส่ตะไคร้ลงไปจ้า ตะไคร้ห้องก้นหม้อให้มันหอมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใบบักกูดแม่น้องวุ้นก็น้อยหน่อยไปตลาดว่างหันก็เริ่มซื้อใบบักกูดก็เด็ดใบบักกูดห้องน้ำจักน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นอาจสินึ่งกุ้งก่อนจังป้านึ่งปลาหมึกก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าซึ่งของแม่น้องวุ้นมันน้อยเนาะค่ะเนาะจังไปเบิ่งนำกันเลยจ้าว่ามันสิใส่หมดบ่เฮามาเลี้ยงกุ้งลงเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ซึ่งแม่น้องวุ้นมันน้อยว่าสิไปซื้อมื้อใดก็บ่ได้ไปจักเที่ย ค่ายากเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นสิพยายามใส่ให้มันหมดมันสิหมดบ่จังมาเบิ่งตอนแม่น้องวุ้นเลี้ยงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะหมดบ่หมดก็จ้าต้องหมดละจ้าแม่น้องวุ้นสิยัดมันลงเลยอยากหนึ่งที่ที่เดียวเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกุ้งกับปลาหมึกพร้อมกันที่เดียวเลยเนาะค่ะเนาะ คอยเลี้ยงลงมันก็สิหมดอยู่ดอกจ้า นี่เนาะค่ะเนาะ ล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเต็มซึ่งพอดีจ้าลุงป้าน้าอาจ้าแม่น้องวุ้นสิปิดฝาลองเบิ่งว่ามันสิปิดปิดฝาได้บ่เนาะค่ะเนาะ เต็มซึ่งหม้อก็แกแม่น้องวุ้นก็สิเด็ดใบบักกูดใส่ทั้งเครื่องให้มันหอมนั่นเนาะค่ะเนาะ ใบบักกูดก็ประหยัดประหยัดลืมซื้อจ้ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวปิดฝาเราไปนึ่งกันเลยจ้านี่ค่ะปิดฝาได้พอดีเนาะค่ะเนาะก็บังคับเอาเนาะจ้าเนาะ จ้ะเฮาก็สิเอาไปนึ่งกันเลยจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ข้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำก็เดือดแล้วเฮาก็สิเอากุ้งขึ้นเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะหนวดสีเกเดจ้าดาเนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะเด้อจังมาเบิ่งบัดมันสุกเนาะค่ะเนาะว่ามันสิเป็นจังไดจ้ะสำหรับหนึ่งกุ้งกับหนึ่งปลาหมึกของแม่น้องวุ้นจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเฮาไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็สิเริ่มตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็สิใส่บักพริกลงไปจ้ะ ใส่บักพริกกับกระเทียมลงไปเด้อค่ะเด้อ กันพริกกระเทียมกระเด็นเฮาก็สิใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำตาลลงไปก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่บ่ให้พริกกระเด็นจ้ะ ตำเลยค่ะ จ้าตำบักพริกแหลกแล้วแม่น้องวุ้นสิมาปรุงเลยเด้อจ้าเด้อมาปรุงกันเลยจ้าแม่น้องวุ้นสิใส่น้ำตาลทรายลงไปเด้อจ้าเด้อ ใส่ผงชูรสจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายหัวลุกหัวหล่อน <laughs> สูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อ รสดีนิดนึงนะคะเนาะให้มันเพิ่มความนัวจ้ะ มะนาวค่ะมะนาวมาเบิ่งน้ำมะนาวกันเลยจ้ะจวก น้ำดีอยู่จ้ะบักนาวเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาค่ะจวกลงไป แม่น้องวุ้นก็สิใส่น้ำอุ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำอุ่นลงไปนี่ค่ะ สูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อ ยั่วเลยค่ะบัดนี้ จ้าก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่น้องวุ้นก็ได้ซิมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตักออกกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะถ้วยของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะตักน้ำจิ้มซีฟู้ดออกกันเลยจ้าเป็นหน้าตาอะไร นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมก็ลืมกดวิดีโอ <laughs> ใส่ต้นไอ้ต้นหอมก็ลืมกดกล่องเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับกินกับหนึ่งกุ้งเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดค่ะเป็นตาแซ่บบ่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหนึ่งกุ้งหนึ่งหมึกกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้าเฮาก็สิมาเบิ่งหม้อหนึ่งปลาหมึกหนึ่งกุ้งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสุกแล้วจ้ะสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่น้องวุ้นก็สิเอาใส่ถาดให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สุกเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเอาออกใส่ถาดก่อนเด้อค่ะเด้อเอาออกใส่ถาดแล้วจังสิมาให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่น้องวุ้นสิไปเรียงงามๆสวยๆมันจังสิเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะสำหรับหนึ่งกุ้งหนึ่งปลาหมึกเฮาเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ค่ะสำหรับหนึ่งกุ้งหนึ่งปลาหมึกของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นก็ได้เรียงใส่ถาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะทางนี้สิเป็นกุ้งค่ะหนึ่งเรียบร้อยสุกแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ละค่ะเป็นตะหวานเนาะค่ะเนาะกุ้งเนาะหันมาทางนี้ก็สิเป็นปลาหมึกค่ะปลาหมึกโลหนึ่งกุ้งโลหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วแม่น้องวุ้นก็สิมีบักแตงเป็นผักแก้มให้น้ำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้ลูกน้องกินนี่นี่ค่ะ มีบักแตงน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะตำเองนะคะแม่น้องวุ้นเป็นคนมาเฮ็ดกับข้าวตำเองนะจ๊ะ บักแตงคือเก่าละจ้ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับหนึ่งกุ้งหนึ่งปลาหมึกเนาะค่ะเนาะไปกินแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะบัดนี้ไปเลยจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไปค่ะไปกินน้ำกันเลยจ้า จ้าสำหรับเมนูตอนเย็นของแม่น้องวุ้นกันแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับหนึ่งปลาหมึกค่ะหนึ่งปลาหมึกกับหนึ่งกุ้งแล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ค่ะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะส่วนมากเด็กน้อยเขาสิบ่กินข้าวยามมาแลงเนาะค่ะก็เฮ็ดเป็นกับแกล้มให้ซะก็ว่ากันว่าว่ากันไปเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งคลิปหรือว่าอยากมาติดตามไอ้ช่องของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อน้องวุ้นพากินพาเที่ยวฝากน้ำเนเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวน้ำเนเด้อค่ะเด้อหรือว่าสีมาแนะนำเมนูอีหยังเขามาใต้คลิปที่แม่น้องวุ้นเฮ็ดก็ได้เด้อค่ะเด้อว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดอันนั้นอันนี้หรือว่าอยากให้กินอันนี้อันนั้นก็แนะนำกันเขามาได้เด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ